ฮัลโหลกับแม่ไหมไปโหลกับแม่เด้อไปไปพุ่น
โหลเออ
พุ่น
โหล
พุ่นพุ่นพุ่นไปหาพ่อพุ่นไปโหลกับพ่อเอาเอาโหลกับพ่อเอาโหลกับพ่อเอา
เอามาโหลพี่ไว้เอามาโหลให้พ่อเบิ่งดูเอาโหลโหล
ฮัลโหลแม่ไหน
โหลลูกโหลโหล โหล เอาเอ๊นะ
แน่น่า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 ไปหาพัดลมละ
นะ ตกแล้วอย่าเล่นอย่าเล่นลูกนะ
มาโหลพี่มาโหลพี่มาโหลพี่
ไปหาปู
มาโหลพี่
ไปเอามาโหลดูเนี่ยมาโหลดูเร็ว
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
เดี๋ยวมาเอาโทรศัพท์พี่เร็วเอาโทรศัพท์โหลโหล โหลเร็วเร็วโหล
โหล
โหลอุ่นเด้อแม่อุ่นเด้อ
โหลครับ
เร็วเร็วเอาพี่เร็วเร็ว
เอ้ยเป็นวินก่อนล่ะตัวสีคำน่ะ
อืม
สัวคำเป็นวินแล้วสัวคำน่ะ ไปว่ากับแม่แม่ไปว่ากับแม่ไหม ไปว่ากับแม่ไปว่ากับแม่ก่อน เอาว่ากับแม่เอาขึ้นมาดีๆขึ้นดีๆเอาเก่งบ่ขึ้นได้ไหม
ขี้มูกขึ้นไหลวะนี่ขี้มูกขึ้นไหลวะนี่
จ้างมานี่นะ
กินน้ำเย็นไหลบ่ บ่ขึ้นไปลูกบ่ขึ้นไป
เอาจ้าก่อนน้องนะ
ลงมาพี่มาพี่พี่เร็วพ่อมาเอาอันนี้ให้อยู่ดิ มาเอาพี่เอาเร็ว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 ขามมายางมายางมา
ไปขึ้นไป ขี้มูกขี้มูกได้ละ โอ้ยบินละ บินละจ้า
เออ ฮัลโหลครับ เนี่ยฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลก้าอะไรเนี่ยฮัลโหลก้า
เอาโทรศัพท์นะพ่อให้เนี่ยเอาโหล
เนี่ย โหลก้า
เอาโหลเร็ว บ่เออ
ฮัลโหลก้า เป็นก้าเป็นก้า เอาไหม
อืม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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ราคามันนั่นเขียวมันเปิดก็ย้อนปีนขึ้นปีนลงนี่ล่ะ
อืมอืมอืม อืมใส่ใส่อุ้ยอุ้ยอุ้ยบาดอุ้ยอุ้ยบาดบาดพุ่น
เป่าเป่าพุ่นน่ะเบิ่งสิเป่า
พุ่น เป่าดู เป่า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 บาดเออเอาเป่าบาดเป่าเป่า
เบิ่งมันเป่า
เป่า เป่า
มันน่ะมันน่ะเอ้ยขี้อายแล้วบัดนี้
หยอง
น้อง
หยองเอ้ยหยองเอ้ย
พุ่นน่ะอ๋อ อ้ายจะจ่อยๆเนี่ยบัดนี้
เอาอย่างที่จิ๋วกันอย่างที่จิ๋ว อย่างที่ตัวกันนะอย่างที่ตัวเอาอย่างที่ตัวเอาดูตัวอย่างที่ตัว
น้อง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  น้องน้องน้อง
เอานอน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  นอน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  นอนนอนนอน
ขาดอีกระยะ
ข้างกระแดงนะ อย่าไปหาโจเด้อมันสิขาดหมดได้มันโจได้แล้วมันสิขาดหมดได้นี่นี่มันก็ดึงช่วงแล้วได้นี่อยู่นี่ หาซอกหาโจเลยนะ บ่โจบ่โจบ่โจ มันสิขาดหมดเลยนี่ บ่เฮ็ด แม่ตี โจบ่ได้ เพียโจเพียเพียเพียโจนี่ไว้โจนี่ตะน้อยตะน้อยไว้ตะน้อยตะน้อย
ส่งไหนก็บ่ใส่อ้ายบ่ใส่เอาส่งไหนเป็นบ่าวละยังบ่ใส่ส่งไหนอยู่ของน้องยังใส่เห็นบ่น่ะ
อืม อืมอืม เดี๋ยวเป่าเอาเป่าเป่าเป่าให้อ้ายเลย เป่าให้อ้าย เป่า